คนนี้ช่วยจัด
ไปครับ เราต้อง มีจอบมีเสียม นะครับเพื่อที่ว่าเราจะไปขุดกั้นปลาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะมาวิทย์นะครับ ไป ของอยู่ในป่านะครับ
จะมีเงินไปทำเครื่องของพันกว่าบาท
อืม ครับ เข้าไปข้างในครับมันจะเป็น ลำห้วยช่วงนี้น้ำมันแห้ง ฮะ ฮะ
ตรงข้างในที่หนูเดินเข้าไปดูอะ
อืม
นี่ไงที่เรามาเมื่อก่อนเราเอาลงทางนู้นเลย
เออ ที่ระวังตุ่มนะ น้ำมันแห้งนะครับตอนนี้มันหน้าแล้ง หน้าแล้งก็ต้องวิทย์เอา เพราะน้ำมันไม่เยอะ ช่วงไหนเป็นวิทย์ป่าไผ่ เดี๋ยวไป เจอกันข้างในครับ นี่แหละบรรยากาศ ไปเลยไปเลย โอ้โหนั่นเข้าไปข้างในนู่น ผักบุ้งมีไหมตา ผักบุ้งอ่ะ เหรอ โอ้เสียงจักจั่น ติดยัง ไปยัง
เอาเลย
โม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  เรียกปลา หลังจากที่เราลื้อผักออกนะครับแล้วเราก็จะทำการเบี่ยงครับ ไม่ให้มันไปตามห้วย
วันลีไว้
ให้มันไปอย่างนี้
เออ เออไอ้หนูมันเก็บขยะออกไม่หมดอะ ปล่อยมันสักพักก่อนได้มึงอย่าไปสาวมันดิ
ฮะ
มันวิ่งเข้ารอบไอ้วิ่งเข้า
เข้าแล้วมันเข้าแล้ว เข้าแล้ว ชนปึ้งปังปึ้งปังเลยเนี่ย
ไม้นะ
ชนปึ้งปังปึ้งปังนะติดเต็มตาแหเลยนะ
เน้นๆเลยนะ
เออ เฮ้ยมาแล้วนี่ เห็นไหมนี่หัวสลอนเลยนี่อุ้ย ชนน่ะชนตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งนี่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 ขาโพเลตา นี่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  ดูครับดูครับอือโอ้โห เต็มอายะอายะอายะ แหเลย เต็มแหนี่นี่มาดูใกล้ๆนี่มาดูปลานี่ เต็มเลย โอ้โห เต็มเลย อืม เอาเดี๋ยวเราทำการปลดครับนี่แหละ หากินแบบบ้านๆเนาะ อือ แขวนแหครับ ชีวิตในป่า เอา มา โอ้โหสภาพ ครับ ปลา
คุ้มคุ้ม ได้ช่อนมาตัวหนึ่ง
อืมช่อนนะ นู่นมันอยู่ตรงนู้นน่ะปุ๊บอยู่ตรงนู้นน่ะ นี่ครับปลา
อ๋อช่อนไม่อยู่อะ
อืม
หลุดอะ
อยู่ข้างล่างนั่น
เหรอ
อืมช่อนอยู่ข้างล่างนี่
นึกว่ามันหลุด
อืม ปลดแหกันครับ อืม
ตามันลงมากันหมด เขมร
ไอ
เขมรไม่ลง
อ๋อ แล้วไม่เอาดินกบเลยเหรอ
กบไม่ได้เหลือน้ำออก
เหรอ ต้องรื้อออกเหรอ
อือ
อ๋อไอที่อันเก่าที่กั้นอยู่เหรออันนี้รูอะไรปลาไหลปะ
หื
ต้องเอาออกให้หมดเลยเหรอ โอ้ย กว่าจะได้กินเนาะ น้ำไปถึงไหนนี่
นี่เต็ม
ฮะ
อยู่ตรงนี้
กบเลยไม่ได้แล้วนี่ ฮะ
เดี๋ยวน้ำขึ้นก็ ไหลเข้า
เหรอ น้ำแห้งไม่เป็นนี่
น้ำแห้ง
เออ กว่าจะได้กินกว่าจะได้ขาย อืม
ตัดให้มันเหลือตอแค่นี้
เออ
แล้วก็อีกขวดฟันลง
ก็มางัดขึ้นเนาะ
เอาไม่เอามารับเอามีดปักไว้ตาเลยนะอย่าหาไม่เจอ
นี่ไง นี่ไงระวังเหยียบ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะมีดอ่ะ มีดอยู่ไหน อ๋อมีดอยู่นู่น
นึกว่าเอาไว้
เออเห็นในด้ามจอบนึกว่ามีดนี่ กำแพงกั้นปลา พอไหมเนี่ยมันกระโดดได้ไหมเนี่ย
ได้
พอไหมเนี่ยแค่เนี้ย
ไม่พอหรอก
แล้วก็เอาขี้เปอะทับอีกเหรอ
แต่มันไม่โดดแล้ววันนี้
เหรอ
วันนี้มันไม่โดดแล้ว
อืม
น้ำแห้งนู่นน่ะมันโดด
อ๋อถ้าวิทย์พูดถึงว่าถ้าเราวิทย์ตรงนี้
ทวิตหู
มานี่
หูนะมันจะโดดถ้าเราจับไปหมด
เออมันก็จะดันมาหาน้ำใหม่นี่
เออ
น้ำเก่าเราที่มันมีน้ำนี่
ก็อีตรงเนี้ยที่เมื่อก่อนจับตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้จับปลาก็ยังเหลือตรงเป็นสิบโลยี่สิบโล
เออ
มันโดดไปคืนเดียวหมดเลย
เหรอ โดดขึ้นไปหาน้ำที่ว่าเหลืออยู่นั่นน่ะ
เออ
มันก็ยังขึ้นอยู่นะแต่พูดถึงว่านี่นี่มันเอาไม่ได้นะต้องรื้อผักขี้เหือนี่ออกนี่ ก็จะได้กินปลาเนาะตาเนาะ ไม่ใช่หมูหมูด้วยนี่
พูดว่าไปสูบตรงสถานีรถไฟนั่น
เออ
ตกวันก็คืนนึงไม่น้ำไม่แห้ง
ดูดเลยเหรอ
เออ
อ่ะแล้วแล้วตรงนี้มานอนเฝ้ายัง
ยัง
ใครมาเฝ้ายัง
ยัง
ยังเหรอ ตรงนี้เยอะจริงๆนี่นี่ที่ยังไม่รื้อนี่ครับดูดูสังเกตดูปลาเนาะโอ้โหนี่ นู่นนู่นนู่น สังเกตดูปลาปลามาอยู่นี่หมดแล้วนี่ เนาะ โอ้ยดูดูดูครับปลาทั้งนั้นเลย ดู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 ปลาดิดู นี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยตา เออดิตรงนี้มันเป็นแอ่งนี่ ฮะ เออ มองเห็นเลยนี่มองเห็นปลาเลยนี่นี่นี่ตรงนี้โอ้โหปลา อืมเนาะ แต่ป่ามันมันเยอะแต่ตรงนี้เขากั้นไว้แล้วนะครับตาเขากั้นไว้แล้วนะ ตรงนี้ครับ นี่พาไปดูกั้นคูน้ำ ปลาดิดูโอ้วิทย์ง่ายนี่โอ้ปลาดิอยู่นี่ ตรงนี้มันตื้นนี่ตา เออตรงกลางนี่เป็นโขดนี่ เออตรงกลางนี่เป็นโขดนี่ เออ ว่าแล้วนี่ปลามันอยู่ตรงนี้เอง อ๋อตรงนี้ใส่ไอ้นี่ไว้เนาะ ใส่ไอ้ ไอ้โง่ไว้เนาะ นี่อันนี้ใส่โง่ไว้นี่อ๋อตรงนี้ตาขุดเป็นร่องไว้แล้วนะครับ นี่ โง่ใส่ไปแล้วเนาะ อ๋อ แล้วฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ก็วิทย์คราวต่อไปเหรอ อ๋อทำเป็นล็อกๆไปก่อนเนาะ อ๋อ ปลากว่าจะได้กินปลา พี่น้องเอ๋ย นี่ครับก็จะ ทำเป็นเป็นล็อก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 พอกั้นตรงนู้นเสร็จเดี๋ยวตาเขาก็จะมาลื้อตรงนี้ออก เนาะแล้วก็จะจับปลาตรงนี้ อย่างนี้ครับแล้วก็พอทำตรงนี้เสร็จ เนาะ ก็จะไปล็อกตรงนู้นครับกั้นไว้ กั้นเป็นล็อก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 เป็นการหากินอีก รูปแบบหนึ่ง นะครับโอ้ยมีงูด้วย งูงู เนี่ยติดตะข่ายนี่ตา งูอะไรไม่รู้นี่ ฮะ เออ ไม่มันติดตาตารอบ ว้าย บอบอบอ ใช่งูกินปลามั้ง โอ้นี่ ว้ายตัวใครตัวเผือกเด้อนี่ ปลายังขึ้นอยู่เลย อืมเดี๋ยวเราก็จะเพาะ พักยกครับ พักยก อี พี ต่อไปเราก็จะมาลื้อ นะครับลื้อบ่อนี้อีกนะครับแล้วก็มาเก็บปลาไล่เก็บปลาตรงนี้อีกเป็นล็อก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 นะครับ มาไหวหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวปลาส่วนนั้นก็ให้มันเข้าไอ้โง่ไป นะครับช่วงที่เราพรุ่งนี้ก็ อี พี ต่อไปก็เดี๋ยวก็มาลื้อตรงนี้เดี๋ยวตาก็จะมาลื้อตรงนี้ครับ รื้อออก
ว่างก็เอาเครื่องมาตัด
วิธีรื้อบางคนก็จะถามรื้อแบบไหนนะครับเครื่องตัดหญ้าเลยครับตัดพวกนี้ก่อนตัดต้นตอพวกนี้โกยออกทีนี้ก็จะเหลือแบบนี้ครับเนาะ แล้วเหลือแบบนี้เราก็จะวิทน้ำ นะครับเอาเครื่องมาสูบน้ำ นะครับสูบน้ำมันก็จะเหลือแต่พวกนี้แหละนะครับน้ำก็จะไหลเป็นร่องร่องร่องออกไปทีนี้เราค่อยมาแหวก นะครับแหวกแล้วก็มาเก็บปลา นะครับ ตามทฤษฎี และการปฏิบัตินะครับเหนื่อยมากเลยไม่ไหวแล้วพักยกนะครับ บอกอุ้ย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 ปลาปลาปลาเร็ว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  อยู่ตีนอยู่ตีนอยู่ตีน
โทรมาสองโทรเมื่อกี้ทีนึงใช่ไหม
นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อครับนะไว้รอชม อี พี ต่อไปครับ นะเราก็จะไปล้างตัวกัน ไป บรรยากาศ ฮะ อะไร